สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลย คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 7 มิถุนายน 2567 ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ มีรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ L4018 มาพร้อมอุปกรณ์ใบดันผานพรวน นะครับ เข้ามาเพิ่มเติม นะครับ1คันนะครับ รถจดทะเบียนปี 60 นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 60 รถก็สภาพสวยอยู่นะครับ ผานก็ยังสด อยู่นะครับ ราคาขายก่อนเลยเพื่อไม่ให้พี่น้องเสียเวลาดูนานนะครับชอบใจ พี่น้องค่อยชมต่อนะครับ ราคาขาย ผมขายอยู่ที่ 288,000 บาท งดต่อรองงดส่งนะครับ ตอนนี้คือราคาขายอย่างเดียวนะครับไม่มีรวมส่งนะครับงดต่อรองนะครับ 288,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ L4018 นะครับ อุปกรณ์ใบดันแล้วก็ผานพรวน นะครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีนะครับพร้อมใช้งานสภาพยางหลังอยู่ประมาณ 50% นะครับยางหน้านี่อยู่ประมาณ 80% นะครับ เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับจุดรั่วซึมก็มีพวกซีลอยู่นะครับรถคันนี้ไม่เคยลุยนานะครับไม่เคยลงนาเป็นรถไร่แท้นะครับเป็นรถไร่แท้ เป็นรถไร่มาจาก วังน้ำเขียวโคราชนะครับ รถคันนี้ไม่เคยลุยน้ำลุยโคลนนะครับอยู่บนไร่อย่างเดียวใช้ปั่นข้าวโพดผานก็แทบไม่เคยไถ เดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆนะครับ รถสภาพไม่เคยลุยนะครับ ตัวนี้มีรั่วตรง ก๊อกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับตัวนี้เปลี่ยนซีลก็หายนี่ครับสภาพโดยทั่วไป นะครับ สภาพคือไม่เคยลุยน้ำลุยโคลนเลยนะครับสภาพล้อครับ นี่คือสภาพกระทะ นะครับ ดูผานครับ ผานน่าจะไม่เคยไถเลย ผานยังสดอยู่เลยครับผานยังใหม่อยู่เลย ดูด้านหลังนะครับตำแหน่งน็อตทุกจุดยังอยู่เหมือนเดิม นะครับเราทดลองขับดูหน่อย นะครับ 288,000 บาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับอยากมีไว้ใช้งานราคาแบบนี้นานๆมาทีนะครับ 288,000 บาทนะครับใบดันนี่ก็ยังเต็มอยู่ นะครับ ควันไม่มีขาวนะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ 288,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้นานๆมาทีนะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์นะครับมาทดลองขับได้นะครับพี่น้องมาทดลองขับได้ ตอนนี้ที่ร้านมี L40 อยู่2 คันนะครับมี L40 2 คัน มี L40 2 คันนะครับพี่น้องชอบ คันไหนชอบปรับสภาพหรือปรับสภาพ เรามาทดลองระบบดูครับ พี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับมาทดลองขับได้เลยนะครับรถจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผานนี่ยังใหม่นะครับใบดันก็ยังเต็ม เที่ยไม่ได้ไถเที่ยไม่ได้ดันเลยนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้ปั่นข้าวโพดนะครับ ปั่นข้าวโพดตัดหญ้าซะมากกว่านะครับ ถ้าเกิดอยู่แถวบ้านผม จะไม่มีรถแบบนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นลุยน้ำไถนานะครับ อันนี้คือไม่ได้ลงนาเลยนะครับรถปี 60 นะครับ28,800 บาทเท่านั้นเองนะครับพี่น้องที่ชอบสินค้าดีราคาถูกนะครับที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์เท่านั้นนะครับโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 080-7375199 095-723-1220 นะครับเรายินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีนะครับแม้ว่าพี่น้องจะมีเงินน้อยเงินมากมีรถเก่าเอามาตีเทิร์นเอารถใหม่ได้นะครับมีรุ่นเล็กกว่านี้มีรุ่นใหญ่กว่านี้อยากได้ รุ่นนี้เอาไปใช้งานก็สอบถามเพิ่มเติมได้รถที่ร้านของเราก็ยังมีอยู่หลายคันไม่ว่าจะเป็น MU ไม่ว่าจะเป็น47แรงนะครับ40แรงมี2คันนะครับก็มาทดลองขับ มาชมกันได้นะครับ บรรยากาศของทางร้านอยู่กลางทุ่งเลยนะครับถ้าเกิดพี่น้องมาช่วงนี้ก็จะได้ ผมก็จะได้พาลงไปทดลองไถ ในที่นาเลยนะครับ อันนี้ก็คือมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันพร้อมใช้ขนาดไหนนะครับก่อนที่พี่น้องจะมาดูเราเอาสภาพให้ดูก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวพี่น้องมาดูตัวจริง อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องมีไอไหมนะครับ เนี่ยครับพี่น้องเห็นไหมครับ เครื่องดีนะครับพี่น้อง น้ำปกตินะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่มองหา L40 อยู่นะครับราคาเบาๆ 288,000 บาทนะครับที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์มาทดลองขับกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านในหน่อยนะครับว่าตอนนี้มีรุ่นไหนอยู่บ้างนะครับตอนนี้ก็จะมี L4708 นะครับส่วน B24 ที่ B2140 นี้ติดจองแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ L47 นะครับ L4708 คันนี้นะครับ 338,000 บาทแล้วก็จะเป็น L40 ตัวนี้นะครับปรับสภาพใหม่ทั้งคันไม่ว่าจะเป็นยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่นะครับคันนี้จะอยู่ที่ 318,000 บาทนะครับทุกคันมีอุปกรณ์ให้หน้าหลังนะครับมีอุปกรณ์ให้หน้าหลังเลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังด้านหลังของ คัน40แรงก็จะเป็นผานพวนผาน6นะครับเป็นผาน6ส่วนของ47แรงนี่ก็จะเป็นของผานของตาช้างนะครับ DH246F นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็น MU นะครับเป็น MU ตัวนี้คือทางร้านเปลี่ยนคลัตช์ให้นะครับเปลี่ยนคลัตช์ให้ใหม่นะครับ คือคลัตช์มันยังไม่หมดยังทำงานได้อยู่แต่ว่ามันเหลือไม่เยอะทางร้านก็เลยจะเปลี่ยนให้นะครับตอนนี้คือถอดออกมาแล้วรอคลัตช์ชุดใหม่เข้ามานะครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 438,000 บาทนะครับอุปกรณ์มีใบดันแล้วก็ โรตารี่นะครับสำหรับ MU 5501 นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้คันนี้ถ้าเกิดพี่น้องจะจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้ฟรีดาวน์นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ พวกโรตารี่นะครับโรตารี่ก็มีอยู่นะครับโรตารี่นะครับโรตารี่ตัวนี้ก็ตัวละ10,000กว่าบาทนะครับ โรตารี่ของรุ่น 60 แรง36 แรงนะครับ โรตารี่ของ 36 แรงเหลืออยู่ 2 ตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ พี่น้องท่านไหนที่มองหาอยู่ก็อย่าลืมนะครับที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาทดลองขับมาดูรถมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ จะซื้อจะสดจะผ่อนนะครับ แลกเปลี่ยนเรายินดีรับทุกข้อเสนอนะครับสำหรับวันนี้แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ